พันสองห้าสิบอยู่
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนาๆทุกท่านครับวันนี้เรา ออกมาซ้ำหมาย หนองบ่อครับวันนี้ ตอนออกมาแดดดีมาก <laughs> พอมาถึงหมายแล้ว เหมือนฝนจะตกนี่แหละ นี่ นี่ครับฉมวกที่เรา ใช้ก็นี่เลย เออมันเกิด ดูครับลูก เออลูกยาวต่างกันอยู่ นี่ครับ ห่างกันอยู่ประมาณ นิดหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้จะเป็นลูกแปดมิลนะตัวนี้จะเป็นเจ็ดมิล ลูกเจ็ดกับแปดมิลมันก็ต่างกันเถอะ
<laughs> ตั้งกันหลายเดียว
เออต่างกันมากเลย ดู
<laughs> จำหกมิลกับแปด
อืม
มันหกมิลหกมิลครึ่ง
ไปครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุด เตรียมอุปกรณ์กันเลย ไปครับตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว อารมณ์ออกเมื่อวานลมแรงมากยิงไม่เจอยิงไม่โดน ไปครับตามไปชมใต้น้ำพร้อมกันวันนี้จะมาไหม ซ้ำหมายหนองบ่อวันนี้ แก้มือเมื่อวานกันหน่อย น้ำก็ถือว่าใสนะครับยิ่งดำลงไปพื้นนี่ยิ่งใสนะครับ จังหวะนี้ดำไหลมาตามพื้นครับสังเกตซ้ายมือนะครับ ปลาชะโดนะครับกำลังจะลอยผ่านไปแล้วครับก็รีบยิงเลยนะครับ จังหวะนี้ก็โดนเข้าไปใต้ท้องครับโดนนิดเดียวนะครับ นี่ครับมาแล้วครับแต้มแรกนะครับปลาชะโดนะครับ ไซส์ก็ประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับ จังหวะนี้ขึ้นยางเสร็จแล้วก็หันมากำลังจะดำลงไปนะครับ ปลานิลนะครับดูครับ มันน่าจะเข้ามาตอนตั้งแต่เราปลดลูกดอกจากปลาชะโดนะครับ ตัวนี้ก็ไซส์อยู่ประมาณสองกิโลเลยนะครับ เมื่อกี้ลอยตามไปก็ไม่เจอแล้วครับน่าจะไปไกลแล้วนะครับ ดำมาจุดนี้เห็นปลาชะโดใหญ่อีกครับ ตอนก่อนยังไม่ยิงนี่สังเกตเห็นตัวเดียวนะครับแต่พอยิงแล้วนะครับมีสองตัวนะครับแล้วก็เป็น แม่คอกด้วยนะครับอยู่ด้านบนนะครับมีคอกแดงๆอยู่เลยครับ พอเรา เก็บปลาตัวนี้แล้วก็ คอกก็ลอยตามไปอีก ตัวหนึ่งนะครับลอยตามไปอยู่กับอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ คอกชะโดนี่จะมี ตัวอยู่สองตัวนะครับเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับช่วยกันเฝ้าลูกนะครับ ถ้าจุดไหนที่เป็นจุดโล่งๆแบบนี้นะครับดำลงไปนะครับ จะมองเห็นได้ไกลมากนะครับน่าจะประมาณสองเมตรเลยนะครับ ดำช่องแรกเมื่อกี้ไม่มีนะครับแล้วก็ลอยไปเจออีกช่องนึงนะครับ จังหวะดำลงไปดูครับปลาเข้ามาด้านบนนะครับ จังหวะนี้นี่ปลาตกใจออกไปแล้วนะครับก็เลยยิงตามไปแต่ว่ายิงไม่โดนครับตัวนี้ เล็งเผื่อด้านหน้าเยอะเกินไปนะครับ ดำลอดมาอีกช่องนึงนะครับ จังหวะเข้ามาในช่องครับดูครับปลานี่ลอยขึ้นมาบนหัวเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่พลาดครับยิงเข้าใต้ท้องเลยนะครับ ตัวนี้นี่ไซส์นี่อยู่ประมาณ โลห้าโลหกนะครับน่าจะไม่ถึงสองโลครับตัวนี้ จังหวะนี้ดำลอดมาอีกช่องหนึ่งครับดูครับ ปลาลอยอยู่บนหัวอีกแล้วครับแต่ว่าปลาลอยออกไปจังหวะนี้ไม่กล้ายิงครับกลัวยิงไม่โดนครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนะครับน่าจะประมาณสองบวกเลยนะครับ ลอยตามไปก็ตามไปไม่เจอครับตัวนี้ จังหวะนี้ดำมาเจออีกช่องนึงแล้วครับ เดี๋ยวเราค่อยๆลอยตามพื้นไปนะครับ เพราะว่าถ้าลอยอยู่พื้นนี่จะมองเห็นได้ไกลมากนะครับ จังหวะนี้สังเกตเห็นแต่ไกลเลยนะครับ ค่อยๆสับวินเข้าไปแล้วก็ยืดปืนไปดูครับ จังหวะยิงนี่ปลากลับตัวนะครับ ยิงไม่โดนครับ ปลาก็ไม่ได้เชี่ยวนะครับ ปลาก็ค่อยๆลอยอ้อมไปนะครับ ตอนแรกว่าจะดึงลูกดอกขึ้นมาแล้วก็รีบโหลดลูกเลยนะครับ แต่ว่าปลาก็ลอยหายไปแล้วนะครับ จุดไหนที่เป็นโล่งๆแบบนี้ครับ ดูครับ ปลากาปลาตะกับเยอะมากนะครับ จำไปช่องไหนนี่ แต่ละช่องนี้มีไม่ต่ำกว่า สิบยี่สิบ ตัวนะครับ ปลาตะกับอ่างนี้ก็ตัวใหญ่เลยนะครับ ปลานิลก็มีนะครับ ลอยผ่านไปแล้วนะครับ ตัวหนึ่งครับ เนี่ยครับ ปลาหยุดรอนะครับ ไซส์ก็อยู่ประมาณ สามตัวโลนะครับ ปกติก็ไม่ค่อยยิงครับไซส์นี้ แต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยได้ปลานิลครับ ยิงกลับไปทอดนะครับ ถ้านานาคนอื่นมานี่ไซส์นี้นี่เก็บหมดนะครับ นี่ครับด้านหน้ามีอีกช่องหนึ่งครับเนี่ยครับลอยผ่านไปแล้วนะครับ ปลาหยุดรอนะครับ ตัวนี้ก็ไซส์อยู่ประมาณสามตัวโลนะครับ ไซส์นี้ก็ไซส์ทอดนะครับ ดำมาเจองูปลาครับ ตัวนี้ก็ไม่มีพิษนะครับ ไม่อันตรายนะครับ ดำมาจุดนี้ก็มาเจออีกตัวหนึ่งนะครับ ปลานิลก็ไซส์นี้เยอะนะครับ มาวันแรกก็ไม่ได้ยิงนะครับ แต่ว่ามาวันนี้นี่เก็บหมดเลยครับ ดำมาเจอช่องอีกแล้วครับ จังหวะนี้นี่ ก้มลงไปชนพอดีนะครับ จังหวะกดยิงนี่ปลาตกใจออกไปแล้วนะครับ ยิงตามไปก็ยิงไม่โดนครับตัวนี้ ตัวใหญ่ๆนี่พลาดเยอะมากครับวันนี้ น่าจะประมาณเกือบสิบตัวเลยนะครับ ดำมาจุดนี้ก็มาเจอปลานิลไซส์สามตัวโลอีกตัวครับ จังหวะนี้ก็ยังไม่กล้ายิงเท่าไหร่นะครับ กลัวว่า ปลาใหญ่จะเข้านะครับ ปลาก็เชื่องมากครับตัวนี้ ลอยวนไปวนมา แต่ก็ไม่ยิงครับ พอแล้วครับ โอ้ ผลงานครับ นี่ ของทีมงานไปจัดบ้าๆมายกฝูง <laughs> นี่ครับ ไซส์ไซส์กำลัง สวยครับ บ้าๆใหญ่ นี่ของเราก็ปลาชะโดสองตัว แล้วก็ปลานิล ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ปลาเริ่มเชี่ยวแล้วครับ เพราะว่า <laughs> ซ้ำหมายเมื่อวาน เมื่อวานก็มา เจอปลาเยอะอยู่แต่ไม่ได้ตัว วันนี้ไม่เจอปลา <laughs> นี่ก็ ตอนแรกมองไม่เห็นคอก ยิงเสร็จแล้วค่อยมองเห็นคอก นี่ก็ถัดกันมานิดเดียว ยิงหลุดตัวหนึ่ง เจอปลานิลใหญ่ ตัวหนึ่งก็ยิงไม่ได้ มัวแต่ถ่ายคลิป <laughs> ไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากนานากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ โอ้รอดเหี่ยวไปครับวันนี้ ฝนกำลังจะมา